มาเด้อ มาเด้อ แกงอ่อมแล้วล่ะเด้อ นี่เลย
แกงอ่อมแบบภูไท ภูไท ภูไทเมิงวาริชแกงอ่อมต้องใส่ผักอีเลิศ ใบชะพลู แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้ได้แกงอ่อมกินแลงจ้า
เลยแกงอ่อมภูไทมากินนำกันเด้อ ได้เพอเลอกินข้าวแลงเนาะ มาจ้า มาจ้า อืม แซ่บ อืม ข้าวเหนียว เดี๋ยวแบ่งก่อน อืม อืม แซ่บ มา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  อืม หอนๆเลย มาจ้า อันนี้คือชอบมาก เป็น signature ของคนภูไทที่มาถึงถิ่นแล้วต้องได้กินเด้อจ้าเด้อ แกงอ่อมภูไท ใส่โหขี้หมาน้อย แล้วก็ใส่ผักอีเลิศจ้า แซ่บ อืม อืม